สวัสดีครับพบกับผมเป้นะครับในวันนี้ก็เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ใช่ไหมผมก็จะมา ย่างนี่เจ้าไส้กรอก เป็นไส้กรอกอีสานนะครับเป็นผสมวุ้นเส้นไส้กรอกวุ้นเส้นนั่นแหละแล้วก็หมูย่างนมสดอันนี้เป็นสำเร็จรูปนี่หมูย่างนมสดนี้มันกิโลละสองร้อยห้าสิบเป็นแพ็คสำเร็จรูปเลยจากแมคโครแล้วก็อันนี้แพ็คละร้อยมันตกชิ้นละสิบบาทอ่ะก็เดี๋ยวนี้เวลาเราไปซื้อใช่ไหมมันก็เขาขายอยู่ที่ชิ้นละสิบห้าเพราะว่ามันมันแพงขึ้นนะไงเออ นี่ขนาดว่าสำเร็จรูปมานะ แล้วก็เป็นแพ็คอยู่มีทั้งหมดอ่าสิบชิ้นร้อยหนึ่งร้อยเท่าไหร่แล้วผมไม่แน่ใจตีสักร้อยหนึ่งร้อยเศษเศษ ก็ ชิ้นติดตกชิ้นละสิบบาทนะครับแต่หมูย่างนมสดเนี่ยจากที่คำนวณคำนวณก็ชิ้นละหกบาทกว่าๆนะกำไรสามบาทกว่าประมาณนั้นถ้าเราไปขายแต่กิโลนึงแล้วเขาก็เสียบไม้อะไรทำเป็นสูตรอะไรของเขาเรียบร้อยแล้วทีนี้เดี๋ยวผมก็จะมาย่างด้วยเตาไฟฟ้านี่ผมจะใช้เตาแบบนี้นะครับก็ไม่ที่ซื้อเตาแบบนี้มาเพราะไม่ใช่ว่ามันมันถูกหรือว่าอะไรนะมันเป็นย่างแบบย่างให้มันแห้งอ่ะ ย่างควันอ่ะแต่ว่าเราไม่ได้ใช้เตาถ่านเนี่ยถ้าเป็นพวกไอเตากระทะเตาอะไรผมไม่ค่อยชอบเพราะว่าไอเตากระทะนั่นหมดเหมาะกับพวกทำ บี บี คิว ทำสเต็กอะไรพวกนั้นอ่ะอันนี้มันเป็น หมูย่างนะความร้อนเริ่มขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวเราลงหมูย่างก่อนเลยดีกว่านี่ผมแกะแพ็คมาแล้วนะครับก็คือขี้เกียจมาแกะทีหลังเพราะว่าถ้าถ้าแกะทีหลังแล้วเดี๋ยวมันจะไม่สะดวกในการเข้าตู้เย็นนะนี่ผมมาปิ้งอยู่หน้าบ้านย่างไว้เผื่อกินเช้าด้วยเนี่ยก็ย่างทั้งหมดหกไม้หมูย่างนมสดสำเร็จรูปของเขาเนี่ยเขาจะแพ็คเป็นพลาสติกชั้นหนึ่งก็จะมีหกไม้เราย่างไปเรื่อยๆก่อนแล้วทีนี้เราก็มาเสียบไม้ ไส้กรอกเลย ครับ เสียบสักประมาณนี้โอเคก็น่าจะพอละไส้กรอกเราต้องหาไม้เสียบเองโหแต่ผมกินไม่หมดนี่หรอกเดี๋ยวก็จะให้พ่อกับแม่ด้วยนะครับแล้วก็เหลือไว้กินเช้า โอ้เสียบไม่ตรงเอาใหม่มันงออันเนี้ยโอเค โอเคอันสุดท้ายแล้วครับ เสียบไม้ไว้ โอ้ กลิ่นเริ่มออกแล้ว โอ้เริ่มน่ากินแล้วนะครับ โอ้ควันขึ้นหอมฉุยเดี๋ยวผมว่าน่าจะ เริ่มกลับไม้ได้แล้ว อุ้ยติดติดติด อุ้ยมันไม่ไหม้นิดนึง เดี๋ยวค่อยเบาไฟนะครับ ติดอ่ะ โอ้มันสุก โอ้ น่ากินมาก โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวกรรไกรมาเล็มนิดหน่อยรอยไหม้ ไส้กรอกยังไม่ได้ที่ เดี๋ยวยก เตานี้ขึ้นก่อน ประมาณนี้ ไส้กรอกเนี้ยมันจะดูยากว่ามันสุกหรือยัง แต่เดี๋ยวผมย่างไปเรื่อยๆ ย่างไฟอ่อนๆ ผมยกไอ้นี่ไประดับหนึ่งให้ให้มันห่างจาก ตะแกรงย่างเพื่อให้มัน ไม่โดนความร้อนมากเกินไปจนไหม้ มันไหม้ง่ายมากเลยหมูย่างส่วนส่วนใหญ่เวลาเขาย่างก็จะกรรไกรตัดกัน มันต้องมีอ่ะเออ นี่นะครับผมก็เอาไปเตรียมมาสำหรับ เล็มหมูนิดหน่อย หมูย่างนมสดด้วย ไม่ใช่หมูธรรมดา นี่ทำไมมันไม่ เอ่อ มันไม่เป็นแนวยาวนะ สงสัยมันไอ้ตรงไอ้ลวดทำความร้อนอ่ะ มันอยู่ใกล้ลวดความร้อนเกินไป ถ้ามันย่างแล้วมันไม่ไหม้มันน่าจะเป็นอะไรที่ดีกว่านี้ ตรงส่วนที่มันไหม้นี่มันเป็น มันเสียเวลาเหมือนกันนะเนี่ย เวลา มาเอารอยไหม้ออกเนี่ย หมูย่าง ไส้กรอกนี้นะครับ มันจะใช้เวลาย่างนานหน่อย แล้วก็ตัวมันเองอ่ะเป็นวุ้นเส้นด้วย เก็บความร้อนนาน ถ้าย่างเสร็จแล้วนะครับ กว่าคือทิ้งไว้ได้ตั้งใช้ทิ้งได้เป็นวันเลยอ่ะ อุณหภูมิยังร้อนอยู่นะ แล้วถ้าใส่ภาชนะใส่อะไรเอาไว้อ่ะ เออ มันเก็บความร้อนดีมากอ่ะ ย่างเสร็จก็กินทันทีก็อาจจะปากพองหน่อย แต่หมูคงสุกสุกก่อนแหละ อืม ไส้กรอกอ่ะก็ต้องย่างไปเรื่อยๆ ระหว่างรอนะครับ ค่อนข้างใช้เวลานะครับทุกคน มีเสียงฟี่ๆด้วยได้ยินปะ มันกว่าจะได้กินนะครับ ค่อนข้างใช้เวลาต้องใช้ความอดทนมากนะ เวลาย่างพวกอาหารย่างเนี่ย หมูน่าจะได้แล้วนะครับ มันออกเกรียมๆนิดนึง แต่ชิ้นนี้ได้ละ โหกลิ่นหอมมากเลย หมูหมูน่าจะได้แล้วล่ะ ได้ที่ละ ไส้กรอกใช้เวลานะสักหน่อย โอ้ยเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่น ไอ้ลวดอะปกติมันแดงนะ แต่รอบนี้มันไม่แดงอะผมเปิดแค่เบอร์สี่ เพราะอากาศข้างนอกมันเย็นฝนตก หมูกินใช้ได้ละ น้ำมันหมูออกเลยนะครับ น้ำมันหมูออกปรูดๆเลย แต่น่าจะได้ที่แล้วแหละ มันไม่งั้นมันจะเกรียมไปกว่า เดี๋ยวเอาขึ้นเลยดีกว่านะครับ วางจุดที่มันร้อนที่สุดเลย ผมรู้แล้วว่าจะย่างยังไงให้มันไม่กลิ้ง นี่ เราจับ ไส้กรอก ย่างแบบนี้เลย เดี๋ยวมาลองชิมหมูก่อนนะครับหมูนี้ เสร็จแล้ว ไม้นี้เกรียมหน่อยแต่ผมตัดไอ้ส่วนที่มันไม่ไหม้ออกแล้วนะ อืม ก็หมูย่างนมสดนะ อืมก็หมูย่างนมสดละชิ้นนี้มันมีมันอยู่ตรงกลางเลย แล้วก็มันก็เลยเกรียมไปหน่อยนึงตรงที่ว่ามันเพราะว่ามันมันเยอะไงอยู่ตรงกลางผมก็ตัดออกมันแหว่งเลย หมูเนี้ยซื้อได้ที่แมคโครนะครับมันเป็นสำเร็จรูป แพ็คหนึ่งโลกับแพ็คสองโลแล้วก็ มันจะมีแพ็คใหญ่อ่ะอืมสองโลมั้งน่าจะใช่ผมซื้อแพ็คแค่โลเดียวก็สองร้อยห้าสิบละแค่กินแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วล่ะสำหรับงบประมาณนะครับ อืม ไม้นี้มันจะแห้งไปหน่อยนึง แต่ไม้ถัดมาน่าจะโอเคพอดี อืมหมดแล้วครับ หนึ่งไม้เหลือไว้ห้าไม้ ทีนี้ก็เหลือแต่ไส้กรอกเดี๋ยวเราก็ ย่างไปเรื่อยๆใช้เวลานานนิดนึงครับไส้กรอกเนี่ยแต่คิดว่าน่าจะอร่อยเพราะว่ายี่ห้อนี้ยังไม่เคยซื้อมากินเลย แล้วก็เป็นไส้กรอกวุ้นเส้นด้วยเดี๋ยวจะดูว่าจะเหมือนกับที่ว่าร้านรถเข็นเขาขายหรือเปล่า เป็นรอยตะแกรงเนี่ย เพราะว่าเราย่างหมูย่างเนี่ยเมื่อกี้เห็นปะ ตรงเนี้ยชิ้นเนี้ย เป็นรอยตะแกรง หมุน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 ไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆโรเตท อุ้ยกลิ่นออกแล้ว หอมมากเลยครับทุกคนหอมหอมหอมจริงๆไส้กรอก ผมจะย่างอย่างใช้เวลานะครับจะย่างไปเรื่อยๆตอนนี้ไส้กรอกมันเริ่มพองแล้วจะไม่เอาไม้ไปจิ้มมันนะจะให้มันระอุอยู่ข้างในไส้กรอกนี่แหละ ใช้เวลานิดนึง คิดว่าน่าจะอร่อย ดูดิ มีน้ำพุ่งด้วย คือไส้กรอกมันหุ้มข้างในไง คือข้างในมันก็สุกอะ ตุ้มตามตุ้มตามอยู่ข้างใน ไส้กรอกเริ่มมีกลิ่นขึ้นมาแล้วนะครับทุกคน กลิ่นหอมมากเลย แหมตอนนี้เรามีหมูแล้ว แต่ยังไม่กิน เดี๋ยวรอไส้กรอกนะครับ หรือไม่ก็ใส่เวฟแล้วก็ใส่น้ำนิดนึงก็ได้นะครับ แล้วแต่ น่าจะเริ่มกินได้ละ ผมเคยย่างไส้กรอกเนี้ย แล้วมันแบบยังไม่ค่อยสุกดีเท่าไหร่ คือมันต้องใช้เวลาไง เออ มันย่างย่างค่อนข้างจะใช้เวลานาน พวกไส้กรอกพวกนี้เอาข้าวมานั่งกินได้เลยเนี่ย ไม่รู้ว่าเตาย่างแบบนี้เขาใส่น้ำลงไปข้างล่างในถาดข้างล่างหรือเปล่านะครับ มันจะมีถาดอีกชั้นหนึ่งนะ เดี๋ยวผมว่าจะเปลี่ยนไม้ที่ว่ามันเนี่ยครับ มันโดนไฟเยอะใช่ไหม ย้ายตำแหน่งมัน จะระเบิดแล้ว น้ำมันออกจากไส้กรอก น้ำมันระเหิดไง มันก็เป็นไอ ผิวไส้กรอกตึงมากอ่ะ ผมคิดว่าน่าจะกินได้แล้วนะครับ ย่างมานานพอสมควร เสร็จแล้วครับ แต่แน่เห็นไหม หมูย่างกับไส้กรอก เดี๋ยวไปลองชิมกันครับ เดี๋ยวเรามาลองกินไส้กรอกกันดูนะครับนี่ น่ากินมาก แต่ยังร้อนอยู่เลยเนี่ยอืม อร่อยมากๆครับ อืม รสชาติใช้ได้ แต่ว่าวุ้นเส้นข้างในมันมันเยอะมากอ่ะ มันเป็นไส้กรอกวุ้นเส้นที่แบบว่านมวุ้นเส้น จริงๆอยากได้ไส้กรอกที่แบบแบบว่าเป็นหมูผสมวุ้นเส้นนะครับ อืม มันกินเหมือนไส้กรอกวุ้นเส้นที่เป็นไส้กรอกที่เป็นใส่วุ้นเส้นเลยอ่ะ ที่ตามตลาดนัดเขาจะมีขาย แต่อันนี้จะผสมหมูเยอะกว่า แต่ก็จะเรียก แต่ก็เรียกว่าไส้กรอกวุ้นเส้นแล้วกัน เพราะวุ้นเส้นมันเยอะอะ อืม แต่ร้อนครับ มันวุ้นเส้นเยอะกว่าหมู ใช่ใช่วุ้นเส้นเยอะกว่าหมู ไม่ใช่หมูสิ มันเป็นหมูผสมไก่นะครับ ผมลืมไปว่าไส้กรอกเนี้ยมันเป็นหมูผสมไก่ แล้วก็วุ้นเส้น ถ้าเป็นไส้กรอกหมูผสมวุ้นเส้นแล้วใส่วุ้นเส้นพอประมาณนะครับ ไม่ใส่เยอะ อันนั้นอาจจะอร่อยมาก อันนี้ก็เป็นยี่ห้อหนึ่งที่ผมยังไม่เคยกินแล้วก็ซื้อมาลองกินมาลองทานดูนะครับ ใครที่อยากจะสัมผัสรสชาติแบบนี้ครับ ไปลองกินดูนะครับ ไปหาซื้อตามแมคโคร ราคามันก็แพ็คก็ร้อยนะครับ มีสิบชิ้นนั่นแหละ มันมีไม่กี่ยี่ห้อหรอกที่แมคโครอ่ะ สำหรับไส้กรอกอีสานนะครับ ผมเห็นมียี่ห้อเนี้ย มีแพ็คเนี้ยแพ็คเดียวที่ว่าเขาเป็นชิ้นใหญ่นะครับ ชิ้นใหญ่แล้วก็ เขาเขียนว่าไส้กรอกวุ้นเส้น มีหมูมีไก่ อืม ก็ได้อยู่ เดี๋ยววันหลังก็จะไปลองยี่ห้ออื่นอีก ผมเคยลองอยู่ยี่ห้อหนึ่งเป็นชิ้นเล็ก แล้วก็ข้างในอ่ะเป็น เป็นหมูที่แบบว่าหมูเหมือน เหมือนกินไส้กรอกหมูเลย มันจะไม่ใช่ไส้กรอกแบบนี้ละ ไม่ใช่ก็ไส้กรอกอีสาน ไส้กรอกวุ้นเส้นอีสาน มันจะเป็นไส้กรอกหมู เหมือนไส้กรอกที่เรากินอาหารเช้าเลยอะ เออ ประมาณนั้นเลย เดี๋ยวใช้ได้เป็นรสชาติที่แปลกใหม่ เพิ่งได้ลองทานดู ที่ว่าเป็นไส้กรอกวุ้นเส้นก็คือไส้กรอกวุ้นเส้นมันไม่ได้เยอะเกินไปเหมือนเป็นพวกที่เขาแบบใส่วุ้นเส้นในไส้กรอก แล้วก็ผสมหมูนิดๆนะครับ อันนั้นนะผมเคยกินอยู่ ขายอยู่ตลาดนัดแถวบ้านผมนะครับ ตัวไส้มันกรอบแล้วนะ แต่ถ้าผมเอาไม้จิ้มใช่ไหม มันก็จะทำให้ข้างในแห้ง มันไม่เหมือนกับการย่างลม ควันไปเรื่อยๆ ให้มันแบบระอุอยู่ข้างในครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกด subscribe นะครับ ให้เป็นกำลังใจให้กับผมในทำคลิปใหม่ๆขึ้นมานะครับ ผมก็จะทำคลิปอยู่สามรายการนะครับ หลักๆในช่องของผมเลยช่องเดียวนี่แหละ จะไม่ค่อยเหมือนเพื่อนนะครับ อาจจะดูเหมือนกับว่า เอ้ย อ่า ไม่ตรงประเด็นหรืออะไรอย่างเงี้ย จริงๆแล้ว เออ เราทำเป็นสายไหนสายหนึ่งมันก็ มันก็ดีอะ แต่ว่าผมไม่ได้ชอบแบบนั้นไง เออ มัน มันมีอะไรหลายอย่างที่ต้องทำ ผมเป็น ผมก็เรียนมาแล้วก็ศึกษามาแบบเป็นสารพัดช่างอยู่แล้วนะครับ ก็คิดว่าน่าจะทำเป็น VLOG ของตัวเองในแบบหลายๆแบบหลายๆอย่าง หลายๆรายการนะครับ ให้ทุกคนดูนะครับ ก็ฝากกด subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ